รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับกลับมาพบกับเราสองคนอีกครั้งนะครับ
สวัสดีค่ะ
ในเวลาสบายๆแบบนี้กับรายการ HiSociety ครับ
ค่ะเตยก็ดีใจนะคะที่ได้กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งซึ่งรายการของเราก็ได้ทำการปรับเปลี่ยนวันและเวลาออกอากาศค่ะ เป็นทุกวันพุธเวลา สิบหกนาฬิกาห้านาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ
ครับ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ช่อง สิบเอ็ด นะครับ
ค่ะ วันนี้รายการของเราจะมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
ช่วง HiSociety สวัสดีเมืองไทย สนับสนุนโดย องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ จี จี ไอ Think Safety Think จี จี ไอ
คนหนังสือพิมพ์ไม่อิ่มในรถข่าวสาร โอช้ากว่ารถทหาร
อาชีพสื่อมวลชน มีบทบาทต่อสังคมไทยมาช้านาน
บริการเพื่อประชาชน
เป็นตัวแปรสำคัญในการนำเสนอข้อเท็จจริง
บุกป่าฝ่าดง
ให้ประจักษ์ต่อสังคม
เข้าวงสังคมปะปน
สื่อมวลชนจึงถูกขนานนามว่าฐานันดรที่สี่
เหนื่อยยากถึงปากจะบ่นแต่ต้องทำจนสำเร็จลงไป
ค่ะก็เป็นประจำทุกๆปีนะคะ ที่ทางสมาคมช่างภาพสื่อมวลชนแห่งประเทศไทย ได้จัดงานมอบรางวัลภาพข่าวยอดเยี่ยมขึ้น
รอย
วันนี้นะคะเรามีภาพบรรยากาศภายในงาน ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ไปร่วมเป็นกำลังใจให้พี่ๆสื่อมวลชนกันเลยค่ะ
ต้องเสี่ยงภัย จมูกพวกเราเรื่องข่าวแล้วได้กลิ่นไว้ ตามยิ่งกว่าสาวใช้ไหล
หนึ่งในวาระสำคัญของวันช่างภาพสื่อมวลชนคือการตัดสินรางวัลภาพข่าวสื่อมวลชนยอดเยี่ยม
ตามข่าวสุดใจ อาจทิ่มลงโล
ซึ่งในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ได้ดำเนินการมาสู่ครั้งที่
ใคร ทำไม ที่ไหนเมื่อไร
สิบห้า คณะกรรมการตัดสินรางวัลภาพข่าวยอดเยี่ยม
คนหนังสือพิมพ์เข้าใจ
เนืองแน่นไปด้วยผู้ทรงคุณวุฒินักวิชาการชั้นนำ
แม้เรื่องใด ควรติดควรโยง
ผู้บริหารสื่อ นักหนังสือพิมพ์อาวุโสช่างภาพอาวุโส
ใครทุกข์ใครร้อนพวกเราปากป้อนคอยเชื่อมอ่อนโยน
นักธุรกิจเอกชนที่มีชื่อเสียงตลอดจนคณะกรรมการบริหารของสมาคมช่างภาพสื่อมวลชนแห่งประเทศไทย
เหมือนกระโถนท้องพระโรง ซี่โครงแขวนอยู่ข้างฝา คนหนังสือพิมพ์มีปากกาจิ้มหมึกนี้ เป็นเช่นอาวุธชั้นดี
การประกาศรางวัลภาพข่าวสื่อมวลชนยอดเยี่ยมประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่จัด
อุดมคติ ยึดมั่นศรัทธา
ณ โรงแรมโซฟิเทลเซ็นทาราแกรนด์ลาดพร้าว
เหน็ดเหนื่อยไม่กลัวทุ่มตัวมิใช่เงินตรา
โดยได้รับเกียรติจากพณท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานในพิธี
ยอมเสี่ยงถึงแม้ชีวาเพียงเพื่อได้มาซึ่งความจริง
กราบเรียนคณะท่านนายกรัฐมนตรีท่านรองนายกรัฐมนตรี การมอบรางวัลช่างภาพสื่อมวลชนประจำปีของเรานั้น ครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบห้า ซึ่งช่างภาพที่ได้รับ รางวัลนอกจากได้รับเงินสดแล้วยังจะได้ รับถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งในปีนี้ สมาคมได้จัด เป็นพิเศษเพื่อฉลองครบรอบ แปดสิบสี่ ปีพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระพระองค์ท่านยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานภาพฝีพระหัตถ์ จำนวนสามภาพ มาโชว์ในงานดังกล่าว สำหรับช่างภาพสื่อมวลชน ก็เป็นที่รู้กันอยู่ ว่าเป็น ช่างภาพประจำแนวหน้านะฮะต้องออกสู่ ทุกพื้นที่ บางครั้งก็ได้รับบาดเจ็บบางครั้งก็เสียชีวิต นะฮะแต่ว่าช่างภาพทุกคนก็ทำด้วยใจ พอขึ้นกล้องขึ้นคอก็ลืมตาคุณเคยอายนะฮะออกนะฮะทุกหนทุกแห่งในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณ
คนหนังสือพิมพ์
ทุกภาคส่วนนะฮะทั้งภาครัฐและภาคเอกชน
ในรถข่าวสาร
ที่ให้การสนับสนุน
โอชากว่ารสอาหาร
การจัดงานครั้งนี้
บริการเพื่อประชาชน บุกป่าฝ่าดง
ค่ะ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เข้าวงสังคมปะปน เหนื่อยยากถึงปากจะบน
ที่ได้ทรงพระราชทานให้นำมาจัดแสดงภายในงานในวันนี้ค่ะ
แต่ต้องทำจนสำเร็จลงไป คนหนังสือพิมพ์ ไม่หวั่นรอยยิ้มบึ้งตึง เป็นงานข่าวสารต้องถึงบางครั้งจึงถึงต้องเสี่ยงภัย จมูกพวกเราเรื่องข่าวแล้วได้กลิ่นไว้
ภาพข่าวต่อเนื่องนะคะซึ่งภาพข่าวที่ได้รับรางวัลนี้เนี่ยจะต้องเป็นภาพที่อยู่ในม้วนเดียวกันมีความต่อเนื่องของภาพอย่างน้อยสี่ถึงห้า
ตามยิ่งกว่าสาวใช้ ตามข่าวสนใจ ขาด
ภาพนะคะ รวมถึงจะต้องไม่มีการตกแต่งหรือว่าใช้เทคนิคใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ไม่เป็นภาพที่ตัดถ่ายขึ้นด้วยค่ะ
ใด ทำไม ที่ไหนเมื่อไร คนหนังสือพิมพ์เข้าใจแม้เรื่องใดควรปิดควรโปง ใครทุกข์ใครร้อนพวกเราปากบอนคอยเชื่อมคอยโยงเหมือนกระโถนของพระโรง ซี่โครงแขวนอยู่ข้างขวา คนหนังสือพิมพ์มีปากกาจิ้มหมึกมี เป็นเช่นอาวุธชั้นดีอุดมคติยึดมั่นศรัทธา คนหนังสือพิมพ์ไม่อิ่มในรถข่าวสาร โอชากว่ารถอาหารบริการเพื่อประชาชน บุกป่าฝ่าดงเข้าวงสังคมป่าปน เหนื่อยยากถึงปากจะบ่นแต่ต้องทำจนสำเร็จลงไป คนหนังสือพิมพ์ ไม่หวั่นรอยยิ้มบึ้งตึง
ค่ะและนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของภาพข่าวที่ได้รับรางวัลในปีนี้นะคะ
เป็นงานข่าวสารต้องถึง
ไม่ว่าจะเป็นภาพข่าวพระราชกรณียกิจ ภาพข่าวกีฬา
บางครั้งจึงถึงต้องเสี่ยงภัย
ภาพข่าวสังคมและการเมือง และภาพข่าวต่อเนื่องเป็นต้น เราไปติดตามบรรยากาศการมอบรางวัลภายในงานกันเลยดีกว่าค่ะ
จมูกพวกเราเรื่องข่าวแล้วได้กลิ่นไว้ ตามยิ่งกว่าสาวใช้ไหลตามข่าวสุดใจ
รางวัลขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนนั้นนะคะก็ได้แก่พนักท่านนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรค่ะนายกรัฐมนตรีเยี่ยมค่ะในช่วงสามสิบเดือนที่ผ่านมานั้นนะคะ
พิมพ์เข้าใจแม้เรื่องใด
และท่านนายกรัฐมนตรีนั่งอยู่กับเราบนเวทีนี้ครับเพื่อมอบ รางวัลให้กับบุคคลที่
ความภาคภูมิใจในวันนี้นะคะจะดำเนินไปได้
อยู่ข้างขวา
จากบทบาทนักบริหารหญิง ซี อี โอ สามบริษัทยักษ์ใหญ่
คนหนังสือพิมพ์
นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี
มีปากกาจิ้ม
ก้าวสู่เวทีทางการเมืองนั่งอยู่ในหัวใจมวลชน
หมึกมี เป็นเช่นอาวุธชั้นดีอุดมคติ
จนชนะการเลือกตั้งได้รับเกียรติสูงสุดเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนที่ยี่สิบแปด
ยึดมั่นศรัทธา
ของเมืองไทย
เหน็ดเหนื่อยไม่กลัวทุ่มตัวไม่ใช่เงินตรา ยอมเสี่ยงถึงแม้ชีวาเพียงเพื่อได้มาซึ่งความจริง
ภาพความเป็นผู้นำนักธุรกิจ วิสัยทัศน์ทางการเมืองสมัยใหม่ เป็นสุภาพสตรีที่เพียบพร้อม ส่งผลให้ทุกก้าวย่างของนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทย ได้รับความสนใจจากช่างภาพสื่อมวลชน
คน
และดิฉันก็ต้องขอขอขอบคุณท่านกรรมการทุกท่านนะคะและพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านที่ท่านได้กรุณามอบรางวัลขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนครั้งนี้ให้ดิฉันด้วยนะคะ รางวัลครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจ ที่มอบให้กับดิฉันก็จะนำกำลังใจเหล่านี้แหละค่ะเป็นแรงผลักดันในการที่ตั้งใจทำหน้าที่และดูแลรับใช้พี่น้องประชาชนค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นการมอบโล่แสดงความขอบคุณให้กับผู้ให้การสนับสนุนการจัดงานค่ะ
เราจะทิ้งช่วงเวลาสั้นๆนะครับให้ ประธานกรรมการบริษัท General Guard Group ครับ พันโทหิมาลัยศรี บุคคลดีเด่นช่างภาพประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ดังต่อไปนี้ครับ
คนหนังสือพิมพ์ไม่อิ่มในรถข่าวสาร โอชากว่ารถอาหารบริการเพื่อประชาชน บุกป่าฝ่าดงเข้าวงสังคมป่าปน เหนื่อยยากถึงปากจะบ่นแต่ต้องทำจนสำเร็จลงไป คนหนังสือพิมพ์
งานวันช่างภาพสื่อมวลชนครั้งที่ สิบห้า ในวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณ
เป็นงานข่าวสารต้องถึงบางครั้งจึงถึงขั้น
ธิดาแรงงานและรองทั้งสามท่านนะฮะ ที่ได้ให้เกียรติมา
เสี่ยงภัย
เป็นเกียรติในงานก็ ทุกสิ่งทุกอย่างก็สำเร็จลุล่วง อย่างดีนะฮะท่านนายกรัฐมนตรีก็ชมว่าธิดาแรงงานของเราสวยนะฮะท่านประทับใจมากท่านดีใจมากที่ได้มาเจอธิดาแรงงานและรองนะครับก็รู้สึก ดีใจนะฮะที่
ที่ไหน
เห็นน้องๆหลังได้รับตำแหน่งแล้วมีงานทำแล้วก็สวยขึ้นเยอะครับ
คนหนังสือ แม้เรื่องใดควร
ในนามของสมาคมช่างภาพสื่อมวลชนก็ขอให้เวที
ใครร้อน
ธิดาแรงงานนั้น
ปากอง
จงเป็นเวทีที่เป็นขวัญใจของประชาชน
กระโถนท้องพระโรง
ตลอดไปครับ
ซี่โครงแขวนอยู่ข้างฝา คนหนังสือพิมพ์มีปากกาจิ้มหมึกนี้ เป็นเช่นอาวุธชั้นดีอุดมคติยึดมั่นศรัทธา เหน็ดเหนื่อยไม่กลัวทุ่มตัวมิใช่เงินตรา ยอมเสี่ยงถึงแม้ชีวาเพียงเพื่อได้มาซึ่งความจริง
ถึงเวลาแห่งความสุขแล้ว
สนุกสนานร่วมกันทุกเส้นทาง สะดวกสบายทุกครั้งที่จองตั๋ว สุขใจทุกครั้งที่ได้รับ ทุกเรื่องราวการเดินทาง บขสเพิ่มความสุขให้ทุกคน บริษัทขนส่งจำกัด ขนส่งความสุขทั่วไทย
วันนี้เราพร้อมต้อนรับผู้โดยสารทุกท่าน พร้อมรองรับการขนส่งสินค้า ด้วยความสะดวกและปลอดภัยได้มาตรฐานโลก ให้สมกับเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทอท มุ่งมั่นให้บริการและพร้อมต้อนรับคุณเสมอ มั่นใจท่าอากาศยานไทย บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ
ถึงเวลาแห่งความสุขแล้ว
สนุกสนานร่วมกันทุกเส้นทาง สะดวกสบายทุกครั้งที่จองตั๋ว สุขใจทุกครั้งที่ได้รับ ทุกเรื่องราวการเดินทาง บขสเพิ่มความสุขให้ทุกคน บริษัทขนส่งจำกัด ขนส่งความสุขทั่วไทย
ช่วง High Variety สนับสนุนโดย องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ จี จี ไอ Think Safety Think จี จี ไอ
จับมือกันไว้ กอดคอกันไว้ รวมพลังใจสู้ภัยมากมวล ไม่หวั่นไหวกับภัยที่มาก่อกวน ไม่เคยเรรวนยิ่งประมวลความสามัคคี
จะวาตภัย อุทกภัย หรือความบรรลัยแห่งภัยอัคคี ก็รวมกันปลอบขวัญด้วยใจไมตรีห่วงใยน้องพี่ที่ร่วมชาติของเรา ต่อให้ภัยใหญ่มหัน หรือภัยนั้นเป็นภัยมืดแห่งเรา ไทยไม่ดูได้หากแม้ตายยังเอาหลังน้ำใจรวมกันเข้าช่วยแบ่งเบาให้ทุกคลาย
สวัสดีค่ะ ว่าที่ร้อยตรีหญิงสลิมพัฒน์สุพนิชยานันท์รองธิดาแรงงานอันดับสองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ไปช่วยไปร่วมช่วยเหลือนะคะเนาะเพื่อนๆที่ตกทุกข์ได้ยากเรื่องเอ่อน้ำท่วมของที่นครสวรรค์นะคะ วันนี้เรารู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของคนไทยที่ได้ไปร่วมช่วยเหลือค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ จ่าอากาศเอกหญิงราชวีกลั่นไพลี รองธิดาแรงงานอันดับหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่กองปราบปรามนะคะ เรามาร่วมแพ็คของนะคะ เพื่อที่จะไปบริจาคผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมกันค่ะ แล้วก็ฝ้ายรู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็ประทับใจกับการทำงานในวันนี้มาก ขอขอบคุณกิจกรรมดีๆนะคะ ที่ทางหน่วยงานได้จัดขึ้นให้พวกเราได้ร่วมกิจกรรมกันค่ะ
เริ่มขบวนในการเดินทางไปช่วยผู้ประสบภัย น้ำท่วมนะครับที่จังหวัดนครสวรรค์ซึ่งวันนี้เรามีท่านรองผู้บังคับการกองปราบทั้งสองท่านนะครับแล้วก็ท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยคมนาคมท่านวิเชียร จุรินทร์สินธุภัยนะครับซึ่งก็ให้เกียรติมาร่วมขบวนกับพวกเรานะครับแล้วก็น้องๆอย่างตัวแทนจาก ธิดาแรงงานนะครับปีล่าสุดแล้วก็มีกลุ่มศิลปินดารานะครับ วี เจ ดี เจ แล้วก็พี่ๆน้องๆผู้สื่อข่าวของเราซึ่งขบวนนี้เราก็จะ นำสิ่งของไปมอบให้กับพี่น้องที่อำเภอเมืองนะครับตำบลเกรียงไกรแล้วก็ที่อำเภอพยุหคีรีส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะมาที่อำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทนะครับ
ร่วมใจไว้เลือดไทยอย่ามีเสื่อมคลายเมื่อไทยรวมใจไทยต้องพ่ายน้ำใจไทย
กองบังคับการปราบปรามร่วมกับสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย กลุ่มศิลปินหัวใจอาสา กลุ่มบางจาก การปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย และบริษัท เอ็น ที อาร์ Media and Consultant ได้ร่วมบริจาคสิ่งของเพื่อไปมอบกับผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดนครสวรรค์และชัยนาท
ไม่หวั่นไหวกับภัยที่มาก่อกวน ไม่เคยเร
การมอบบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดนครสวรรค์และชัยนาท ได้รับเกียรติจากพันตำรวจเอกประสบโชคพร้อมมูล รองผู้บังคับการกองปราบปราม และคุณวิเชียรนินสินธุภัย ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม เป็นประธานปล่อยรถคาราวาน
ต่อให้ภัย ใหญ่มหัน หรือภัยนั้นเป็นภัยมืดแห่งเรา ไทยไม่ดูได้หากแม้ตายยังเอาหลั่งน้ำใจรวมกันเข้าช่วยแบ่งเบา
แต่วันนี้ทางกองบังคับการปราบปรามโดยท่านพลตำรวจตรีสุพิศาลภักดีนฤนาถท่านผู้การครับผมท่านรองอภิชัยรวมทั้งเจ้าที่ของกองกำกับการสี่นำโดย พันตำรวจเอกธนวัฒน์ โทสมสมบูรณ์นะครับแล้วก็ท่านรองผู้กำกับ ธนพลวันขวัญท่านรองโฆษกนะครับ รวมทั้งเจ้าที่กองกำกับการสี่แล้วก็ เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนหลายหน่วยงานครับไม่ว่าจะเป็นการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยบริษัทบางจากกลุ่มศิลปินอาสาและบรรดาดีเจศิลปินนักแสดงต่างๆนะครับได้มา บริจาคสิ่งของร่วมกันที่จะไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในจังหวัดนครสวรรค์นะสำหรับ ภาคเอกชนที่มาร่วมกับเราก็มีหลายหน่วยงานครับตามเอกสารที่เราแจกจ่ายไปนะครับและสำหรับวันนี้ก็เป็นเกียรติครับได้รับเกียรติจากท่านที่ปรึกษาท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับมาร่วมมาในพิธีกับเราด้วยนะครับต้องเรียน กองบังคับการปราบปรามมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนที่มีความ ทุกข์นะครับเนื่องจากประสบอุทกภัยในขณะนี้นะครับประสานงานกับหน่วยงานภาครัฐองค์กรปกครองท้องถิ่นภาคเอกชนและประชาชนนะรวมทั้งบรรดาเหล่าดาราศิลปินต่างๆที่จะระดมทุกภาคส่วนทุกวันพุธนะครับโดยจาก ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนรวมทั้ง บริษัทห้างร้านต่างๆที่มีความประสงค์จะร่วมบริจาคสิ่งของหรือจะร่วมเดินทางไปคณะของกองปราบปรามเราก็ยินดีนะครับขอเชิญชวนและเรา คาดหวังว่า ภายหลังจากที่น้ำลดแล้วนะครับ ทางกองปราบปรามจะไปจัดตั้งศูนย์ประสานงานชุมชนในพื้นที่ที่มีปัญหาที่มีความเดือดร้อนร่วมกับทางสถานีตำรวจท้องที่ทั่วประเทศซึ่งเป็นไปตามโครงการตำรวจผู้รับใช้ชุมชนของกองบังคับการปราบปรามซึ่งจะมีการดำเนินการทั่วประเทศต่อไปครับ สำหรับวันนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วครับกับผมขอปล่อยแถวกองคาราวานสิ่งของบรรเทาทุกข์เพื่อไปช่วยพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ นับแต่บัดนี้ครับ
อัคคี ก็รวมกันปลอบขวัญด้วยใจไมตรีห่วงใยน้องพี่ที่ร่วมชาติของเรา ต่อให้ภัยใหญ่มาหัน หรือภัยนั้นเป็นภัยมืดแห่งเรา ไทยไม่ดูได้หากแม้ตายยังเอาหลังน้ำใจรวมกันเข้าช่วยแบ่งเบาให้ทุกคลายเพื่อนไทยเข้มแข็ง ร่วมแรงอย่างนี้
กลมเกลียวกันดีด้วยใจและกาย
ร่วมใจไว้เลือดไทยอย่ามีเสื่อมคลายเมื่อไทยรวมใจไทยต้องพ่ายน้ำใจไทย
จุดแรกที่คาราวานช่วยเหลือได้เดินทางไปมอบสิ่งของคืออำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ โดยมีพันตำรวจเอกธนาวุฒิท้วมสมบุญ ผู้กำกับการกองสี่กองบังคับการปราบปราม และรองธิดาแรงงานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รวมถึงศิลปินหัวใจอาสามาร่วมกันส่งสิ่งของมอบให้กับชาวบ้าน ท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่น
ก่อกวนไม่เคยเรรวนยิ่งประมวลความสามัคคี
จากวาตภัย อุทกภัย หรือความบรรลัยแห่งภัยอัคคี ก็รวมกันปลอบขวัญด้วยใจไมตรีห่วงใยน้องพี่ที่ร่วมชาติของเรา ต่อให้ภัยใหญ่มาหัน หรือภัยนั้นเป็นภัยมืดแห่งเรา ไทยไม่ดูได้หากแม้ต ยังเอาหลั่งน้ำใจรวมกันเข้าช่วยแบ่งเบาให้ทุกคลาย เพื่อนไทยเข้มแข็ง ร่วมแรงอย่างนี้
กลมเกลียวกันดีด้วยใจและกาย
จุดที่สองที่คณะคาราวานของกองบังคับการปราบปรามได้เดินทางไปมอบสิ่งของ คือที่ตำบลเกรียงไกรอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์และตำบลศาลเจ้าอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์จากนั้นคณะของคาราวานจากกองบังคับการปราบปรามได้เดินทางไปต่อที่อำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาท
จับมือกันไว้ กอดคอกันไว้ รวมพลังใจสู้ภัยมากมวล
ครับก็ ชาวชุมชนวัดตะแบกนะครับ ก็ขอขอบคุณ ท่านผู้กำกับพร้อมคณะนะครับทุกๆคนที่ มีน้ำใจในการที่มาช่วยเหลือ พี่น้องชุมชนในเขตเทศบาลนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปนะครับเป็นการส่งมอบนะครับน้ำใจจากพวกเรา หลายๆหน่วยงานนะครับ นะครับผู้ที่มอบให้เรานะครับ ครับก็ คงจะบรรเทาทุกข์ได้ระดับหนึ่งนะครับไม่นานนะครับหน่วยงานต่างๆก็คงจะให้ความร่วมมือร่วมใจนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนนะคะตุตู่กับฝ้ายนะคะก็เสร็จภารกิจในการช่วยเหลือชาวนครสวรรค์ที่โดนน้ำท่วมกันนะคะซึ่งเราได้มีการมอบเอ่อของช่วยเหลือให้กับชาวนครสวรรค์และตำบลเกรียงไกรด้านนู้นนะคะขอให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะว่าน้ำได้ขึ้นถึงสันเขื่อนมากขึ้นนะคะเป็นอะไรที่น่าแบบน่าสงสารแก่ชาวนครสวรรค์มากค่ะ
ค่ะสำหรับน้ำท่วมปีนี้นะคะรู้สึกว่าน้ำอาจจะมากขึ้นกว่าเดิมเยอะกว่าปีทุกๆปีที่ผ่านมาเลยนะคะแล้วก็ประชาประชาชนนะคะได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากด้วยแล้วเเราก็ถือว่าเป็น ประชาชนคนหนึ่งที่ได้มาร่วมมือแล้วก็ได้มาช่วยเหลือนะคะพี่น้องที่เป็นชาวไทยของเราด้วยกันเองค่ะ
ครับในนามของกองบังคับการปราบปรามนะครับเราก็ มาร่วมกับ บรรดาศิลปินจิตอาสา ในแล้วก็ตาม โครงการ ตำรวจ กองปราบนะครับ ช่วยเหลือชุมชน ตาม นโยบายของท่านรักษาราชการ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางมา ช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในครั้งนี้ครับ
จับมือกันไว้
เป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชม เรื่องราวที่เรานำเสนอในวันนี้หวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ
ค่ะ ถึงแม้รายการของเราจะปรับเปลี่ยนวันและเวลาออกอากาศนะคะ แต่สิ่งที่ยังคงเดิมเสมอนะคะ ก็คือเราจะยังคงสรรหาเรื่องราวที่เป็นสาระดีๆ ที่เป็นประโยชน์แก่สังคมมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
ครับ และวันนี้เวลาเราสองคนก็หมดลงแล้วนะครับ พบกันใหม่ทุกวันพุธเวลา สิบหกนาฬิกาห้านาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ช่อง สิบเอ็ด ครับ
ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แห่งเรา ให้ไม่ดูได้หากแม้ตายยังเอาหลังน้ำใจรวมกันเข้าช่วยแบ่งเบาให้ทุกคลายเพื่อนไทยเข้มแข็ง ร่วมแรง
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดสิงห์บุรี เทศบาลเมืองสิงห์บุรีนะคะ ระดมเครื่องสูบน้ำเพื่อระบายน้ำออกจากพื้นที่เศรษฐกิจ ไปติดตามได้จากคุณชัดชัยจิตจำนองค่ะ
เทศบาลเมืองสิงห์บุรีก็ได้มีการระดมเครื่องสูบน้ำกว่า สิบ เครื่องนะครับเพื่อที่จะตรึงพื้นที่เศรษฐกิจเอาไว้หลังจากที่พื้นที่ฝั่งตะวันออกของเมืองสิงห์บุรีนั้นถูกแม่น้ำเจ้าพระยาท่วมไปแล้วครับ จากสภาพชุมชนริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันออกของตัวเมืองสิงห์บุรีตลอดแนวพนังกั้นน้ำ สาม กิโลเมตรที่หลายฝ่ายพยายามรักษาสภาพพื้นที่ได้เพียง สอง สัปดาห์แต่กันไว้ไม่อยู่ถูกแรงดันน้ำลอดใต้พนังกำแพงเข้าท่วมบ้านเรือนและย่านเศรษฐกิจเป็นบริเวณกว้างจนไม่สามารถกู้คืนได้ทำให้เทศบาลเมืองสิงห์บุรีจำเป็นต้องเร่งรักษาพื้นที่ย่านเศรษฐกิจฝั่งตะวันตกโดยปิดบานประตูระบายน้ำรวมทั้งน้ำทิ้งจากครัวเรือนทั้งหมดเพื่อระดม